เคยเป็นนักมวยปล้ำเลยครับแต่ตอนนี้ครูพร,ะ,ระของเราเนี่ยมันเต็มซะแล้วว่าสิให้ผมเป็นครูผู้ช่วยก็ได้ครับไวไยน้ำเป็นเ่าผมไม่เคยคิดอยากเป็นครูพอเข้าวงการมาก็เจอของโหดเลยครูชื่อสางโรงเรียนนี้มีเด็กแค่4คนครับ แถมเรียนคนละชั้นจงเติมกลุ่มคำที่ถูกต้องตัวอย่างเช่นน้ำใจให้เติมว่าไมตรีเข้าใจไหมครับพอรหดมากไม่ใช่สุดๆอดทนเว้ยสอนที่นี่ไม่เหนื่อยอย่างที่คิดครับแต่เหงาแล้วก็ทำให้ผมรู้จักกับใครคนหนึ่งเฮ้ยเฮ้้ยเฮ้ยเ้วันแรกของการถูกเนรเทศโครเข้าใจหัวอกแดจังกึมตอนถูกเฉดหัวไปเกาะเซจูอืม เธอชื่อแอนครับเป็นครูคนก่อนของที่นี่เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไรเนี่ยเหรอครูแอนไม่ใช่คนเนี้ยครูคจิจี้แต่แขนนันเนี้ยของครูแอนหนูจําดาวได้ฉันก็รู้สึกวันนี้ครูจะให้นักเรียนทุกคนวาดรูปครูแอนพี่ครูแอนเหรอครับกมันมา พอครับครูแอนตอนนี้เขาไปไหนแล้วล่ะครับครูแอนย้ายไปสอนกับแฟนเขาที่ม่อนฟ้าผมรู้สึกเหมือนอ,อกหักตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตผมมีแต่เด็กๆโรงเรียนแล้วก็การคิดถึงครูแอน